สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะค่ะ มื้อนี้ Aunna ก็จะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดสูตรน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะ เอาไว้ใส่กับพืชผักของเราเนาะค่ะ จะบ่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีมากเนาะค่ะ เดี๋ยว Aunna จะมาบอกสูตรเพื่อนๆเนาะค่ะ เฮ็ดตามเนาะค่ะ เฮ็ดให้พืชผักของเราเจริญเติบโต อ่า แข็งแรงเนาะค่ะ งามต้นอวบต้นใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็มีผลผลิตสูงเนาะค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เอ็มร้อยเนาะค่ะ เอ็มร้อย เอ็มร้อย อันนี้ผงชูรส เนี่ยผงชูรสเนาะค่ะ ตาหยังก็ได้เนาะจ้ะเพื่อนๆ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำปลาเลยค่ะ ขาดบ่ได้เนาะจ้ะ บางคนอาจจะใส่กะปิแทนน้ำปลาได้จ้า แต่ Aunna เลือกน้ำปลา หาง่ายนำเนาะค่ะ สิ่งที่เฮากินได้เนาะค่ะ เฮาไปใส่กับพืชผักของเราก็มีประโยชน์ เขาก็ได้กินแบบปลอดสารเนาะค่ะ นี่คือผงชูรส เรียบร้อย อ่ะ เริ่มเฮ็ดกันเลยนะจ้า อันดับแรกต้องเคาะหน่วยไข่ก่อนนะจ้า แตกแล้ว แล้วก็ไว้นี่เลยนะคะ เอาไว้นี่ก่อน ตี ตีไข่เนาะค่ะ ให้มันเข้ากัน คนให้เข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราจะใส่ได้หลาย หลายขวดอยู่เนาะจ้ะ แต่จะเอามาแค่สองขวด มันจะเป็น จุลินทรีย์เนาะค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ไข่ เราจะมาเฮ็ด เอ่อ น้ำหมักจุลินทรีย์เนาะค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ คนเข้ากันแล้วเนาะค่ะ เอาเอ็มร้อยหนึ่งฝา อืม เทลงไป แล้วก็ ผงชูรสนะคะ อ่า ประมาณ หนึ่งช้อน น้ำปลา หนึ่งช้อน ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ คนให้เข้ากัน อันนี้เป็นจุลินทรีย์ อย่างดีเลยเนาะค่ะ เราจะหมักไว้ประมาณ หนึ่งเดือนขึ้นไป ประมาณสิบวันเราก็มาเปิดฝาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ สิบวันเปิดฝารอบหนึ่งเขย่าเขย่า ให้มันเข้ากันเนาะค่ะ อันจะเฮ็ดประมาณนี้เนาะจ้ะ ถ้าเข้ากันดีแล้วเนาะจ้า เปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะคะพี่น้อง อันนี้คือเอาบีบีนะคะ ไปใส่ ต้นไม้ของเรา มันจะเป็นแคลเซียมอย่างดีเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เปิด แล้วก็ เอาอย่างละช้อนครึ่งเนาะค่ะ นี่ เทลงไปนะจ๊ะ อ่ะ ช้อนครึ่ง อ่ะ แล้วก็อันนี้ บางคนก็ใส่สองช้อนเนาะค่ะ อันนี้ที่เหลืออันก็จะเอาใส่ น้ำ เอาใส่แบบเดียวกันเนาะค่ะ ประมาณ ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ เดือนหนึ่งเนาะค่ะ อ่าเขย่าเลยค่ะ เขย่าแบบนี้เนาะ ให้มันเข้ากัน เอาไว้ตากแดดเนาะจ้า ตากแดด อันนี้อีกก็เขย่าอีกด้วยจ้าเพื่อนๆ เขย่าจังสี่จักหนึ่งนาที แล้วก็เอาไปตากแดดรำไรเนาะจ้ะ ที่มีแสงแดดเด้อ ประมาณหนึ่งเดือนประมาณสิบวันเปิดฝาแบบนี้เนาะค่ะ อากาศเขาออกนะจ้ะ ถ่ายที่ นิดนึงเนาะค่ะ แล้วเรามาดูกันหนึ่งเดือนมันจะเป็นบอเนาะจ้ะ เดี๋ยวอันจะ ทำคลิป ให้เพื่อนๆเบิ่งว่าหนึ่งเดือนมันเป็นไหม โอเคจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ จุลินทรีย์ที่ Aunna ได้เฮ็ดไว้เนาะค่ะก็มีหลายขวดเนาะค่ะ แต่มื้อนั้นเฮ็ดไว้แค่สอง สองขวดเนาะค่ะ นี่จ้า จุลินทรีย์น้ำหมักอินทรีย์เนาะจ้ะ ทำให้พืชพันธุ์ พืชเฮ็ดให้พืชผัก งามโตไวเนาะจ้ะ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม